ให้เป็นหน้าที่ของไพ่ว่าวันนี้ไพ่จะพูดหัวข้อเรื่องอะไร แล้วแต่เลยสับกันให้เห็นเห็นบางทีนะคุณ ดิฉันก็นั่งเปิดไพ่ทำคอนเทนต์ก็คือแบบว่าโยนภาระให้เป็นไพ่ เขาเรียกว่าโยนทุกอย่างให้เป็นหน้าที่ของไพ่เลยนะคะอ่ะ เราดูที่พลังงานไพ่จะพูดเรื่องอะไร ราชินีถือดาบคือ พลังงานไพ่จะบอกว่าอะไร คุณควรปล่อยสิ่งใดออกไป เพื่อดึงพลังงานใหม่เข้ามานี่ค่ะ ราชินีถือดาบต้องพูดอย่างนี้เลยว่าชีเป็นคนที่ ต้องทำอะไรสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วที่สำคัญคือจะต้องเป็นบริบทที่ เอาอะไรบางอย่าง ต้องทำตามเพราะว่ามันหน้าที่แล้วมันจำเป็น แต่ทำได้ดีไหมทำได้ดี แต่แค่แบบอาจจะต้องฝืนใจนิดนึงเอาดูดูหน่อยจะติด โอ้โห ชัดเจนเลย คุณควรปล่อยสิ่งใดออกไปนะคะ อย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะดึงพลังงานใหม่เข้ามาทำให้คุณเติบโต และอยู่ในเส้นทางที่มันใช่ justice คือความยุติธรรม ยุติธรรมแบบไหนเสมอภาคแบบไหนก็คือ ถ้าคุณยุติธรรมกับตัวเองจักรวาลจะยุติธรรมกับคุณ สิ่งต่างๆที่เข้ามาหลังจากนี้จะแฟร์กับคุณในสิ่งที่คุณได้ express พลังงานตรงนี้ออกมานะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรกันกดติดตามแม่หมอแล้วเรามาฟังคำทำนายที่ดีต่อใจกันนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ นี่มาหลังบ้านอันนี้ได้เลยนะคะ แม่หมอจะตั้งไว้แบบนี้นะคะ อ่ะ The Sky Tarot นะคะ ที่ปากเขียวนะคะ อย่าลืมใส่ตัวข้างหน้า The Sky Tarot ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปอีกที่นึงไม่รู้เรื่อง แม่หมอปลั๊กกี้ชื่อพัชชาประสิทธิ์อะไรก่อนโอนตั้งสติดูทุกครั้งว่าชื่อแม่หมอไหมนะคะ ไม่ว่าโอนไปบัญชีอื่นไม่รู้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ขออนุญาตแบบ ดูเลย คุณควรปล่อยสิ่งใดเข้าไปออกไปนะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ คนที่คุณไปคาดหวัง หรือว่าคนที่คุณไปมีใจให้ด้วยแต่เขาไม่ได้มีใจเราตอบนะ เป็นการลงทุนที่ติดดอยนะคะ เป็นการลงทุนที่แบบว่า ติดดอยแล้วติดดอยอีกนะคะ ราชินีถือเหรียญ ไพ่บอกว่าจากลงทุนความรู้สึกของตัวเองให้กับอีกคนนึง คุณควรจะต้องลงทุนให้กับตัวเองได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยคือคนที่เดินออกไปจากชีวิตแล้ววกกลับเข้ามา ไพ่ขึ้นเดทคือให้สลัดอะไรที่มันเป็นพลังงานลบออกไปให้หมด คนไม่ใช่แค่คนที่มาคุยกับคุณนะ หรือว่าคนรักที่เป็นคนรักเก่า อันนี้บอกเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่อง energy ที่จะทำให้คุณขวางเรื่องเงินเรื่องงาน อาจจะพูดอะไรตรงๆให้เลยนะ ก็คือ ในส่วนของสองใบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะการเอาพลังงานออกไปอ่ะมันเป็นเรื่องอะไรที่ มันคือลุงก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเอาคนคนหนึ่งออกไปอ่ะแต่คุณไม่ยอมเอาออกไป เพราะว่าอะไรความรู้สึกคุณน่ะมันยังผูกติดกับคนนี้เหมือนคุณต้องการไปให้สุดกับคนนี้ ฉะนั้นวันนี้ไพ่บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง จบกระบวนการนี้ในเรื่องของความที่คุณไปยื้ออะไรมากจนเกินไปจนกระทั่งเนี่ยค่ะราชาถือถ้วย เอ่ออัตัวเอ่อ Knight of Cup ตัวอัศวินถือถ้วยนะคะ หมายถึงว่าให้จบในเรื่องของกระบวนการที่ทำให้เขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้ให้อะไรเราอะเหมือนเข้ามาแล้วเข้ามาตักตวงพลังงานเราเมื่อกี้แม่หมอพูดราชาถือถ้วยจริงๆคือขึ้นอัศวินถือถ้วยนะคะ ในตำแหน่งของเขาอะเขาทำดูเหมือนเป็นราชาถือถ้วยแต่จริงๆมันคือ Knight of Cup คืออัศวิน คือทำตัวให้ดูเล่นเยอะเล่นใหญ่เข้าไว้อะแล้วเรามาดูความรู้สึกเขาไหมล่ะกล้ามาดูไหม Chariot คือเขายังไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย เนี่ย Hanged Man อยู่ด้วยแล้วแบบ มันมีแต่ทำให้คุณทุกข์ใจเปล่าๆนะคะ แล้วยังไม่พอขึ้น The High Priestess มีเรื่องที่คุณรู้สึกไม่ไว้ใจในตัวเขาเรื่องความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมีคนอื่นด้วย ถึงบอกว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องแค่การเอาคนนี้ออกไปจากชีวิต แต่เป็นเรื่องว่าค่าพลังงานเนี้ยทำให้คุณหมดศรัทธาเรื่องความรัก และทำให้คุณมีมุมมองเรื่องความรักเปลี่ยน คุณรู้ไหมทัศนคติคนเราเปลี่ยน mindset เราเปลี่ยนนะ energy เราเปลี่ยนหมด ทีเนี้ยมันก็จะไปดึงดูดความรักที่มันไม่ใช่อะไรมึนๆงงๆนะคะ ฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่มัน จัดการกับชีวิตตัวเองได้ และไปเจอความรักที่มันใช่ ให้เคลียร์ energy นี้ออกนะคะ ออกด่วนเลยแม่หมอแนะนำว่าใครที่กำลังแบบไม่มั่นใจในตัวเอง energy ที่ความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็น energy ที่รู้สึกว่ามันยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ แล้วอยากได้อะไรที่ healing อ่อนโยนแม่หมอแนะนำนะคะ อันนี้เอาสีชมพูไป วันนี้กดในตะกร้าสีชมพู อันนี้คือฮัมซา เป็นเครื่องรางสายขาวจากตุรกี อันนี้จะทำให้อะไรนะนั้นคุณมาดูกัน ป้าจะบอกว่า ตอนนี้พลังงานคุณอะมันอ่อนไหวมาก พลังงานคุณตอนนี้มันมีความอ่อนไหวในเรื่องของความรู้สึก และฮัมซาสีชมพูเป็นการเยียวยาความรู้สึกที่ทำให้คุณเกิดความอ่อนโยนกับตัวเอง และเปิดโอกาสให้เจอคนที่อ่อนโยนใจดี ดูแลคุณ มาดูแลคุณด้วยการกระทำไม่ใช่แค่คำพูดหรือว่าหายหายไปไปมามาพลังงานคุณถึงอยู่ในจุดที่ไม่เสถียรเลยสวิงไปสวิงมาเหมือนราชินีถือถ้วย และราชินีถือถ้วยคือเสน่ห์ดึงดูดข้อดีคือมีคนเข้ามาเยอะแยะแต่ไม่สามารถแยกได้ออก ไม่สามารถกรองอะไรได้ แล้วก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ตัวตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถเด็ดขาด ฉะนั้นการเอาฮัมซาไปเป็นการปกป้องนะคะ เป็นการปกป้องดวงชะตาเรื่องความรักของคุณ ใครที่รู้สึกว่ากำลังเจออะไรบางอย่างที่แบบคนเข้ามาแล้วไม่ค่อยจริงใจ หรือว่าคนเข้ามาคิดไม่ดีกับเรา แล้วต้องการความรักที่ดีแล้วเราไม่อยากไปยุ่ง หรือทำร้ายอะไรใครนะคะ อันนี้สีชมพูเป็นรุ่นที่ดีมากๆสำหรับใครที่ฟังถึงตรงนี้นะคะ แม่หมอจะแนะนำอีกสีหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณสามารถพกสองอันได้ มันจะช่วยในเรื่องของคู่ด้วยนะคะ ถ้าประกบกันสองอย่างเนี่ย ปกติป้าไม่ค่อยพูดสีขาวกับสีชมพูเท่าไหร่นะคะ จะไปแมทสีแดงกับสี สีแดงกับสีดำหรือว่าสีแดงกับสีขาว สีขาวเนี่ยนานๆป้าจะพูดถึงทีนึงทำไมรู้ไหมเพราะว่า energy คุณตอนเนี้ยมันโดนถูกรังแกเยอะมากเนี่ยนั่งรังแก แล้วก็การเด็ดขาดในครั้งเนี้ยมันเหมือนกับมันฉีกหัวใจคุณเป็นชิ้นๆนะคุณน่าจะเจอความเจ็บปวดมาเยอะมากๆ และในเคสเนี้ยไพ่ขึ้นว่า death มันต้องแรงขนาดไหนอะถึงขั้นว่าคุณแบบอีกนิดนึงถ้าเกิดคุณแบบถลำตัวอุ้ยฟ้าร้อง แดดออกแล้วฟ้าร้องว้าว จักรวาลบอกแล้วนะ จักรวาลพูดแล้วนะ ว่าให้หยุติความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าถ้าความสัมพันธ์นี้ไปต่อ คุณจะไม่พบความสุข อ่ะ ถ้าพกสัญลักษณ์สองอันนี้แล้วเป็นยังไง อ่ะ ขอพูดเลย อ่ะ มา คุณรู้ไหมว่าขึ้นเดวิลแปลว่าอะไร แรงปรารถนาของคุณ แปดดาบ กับความไม่มั่นใจของคุณมันจะคลายออกนะคะ เพราะว่ายิ่งเราเจอความรักแล้วยิ่งมองไม่เห็นคุณค่าตัวเอง แล้วความรักที่เข้ามา มันเป็นความรักที่ไม่โอเค มันจะช่วยกันพลังงานลบได้อย่างดีเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ หลังจากพกนี้ไปแล้วหนึ่งเดือนจะเป็นยังไง หนึ่งเดือนขึ้นเก้าเหรียญ บอกแล้วว่าช่วยในเรื่องเงินด้วย ปักพูดแล้วนะว่าช่วยในเรื่องของเงิน แล้วคนนี้เข้ามาทำให้เงินของคุณมันหาย ฉะนั้นคนคุยใครที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณสรวน เขาบังบทบังเรื่องดวงการเงิน ดวงการเงินดวงการงานนะคะ ทำให้เราไม่มี energy ที่จะไปคิดเริ่มทำใหม่อะไรใหม่ ฉะนั้นการพกสัญลักษณ์เครื่องรางสองอย่างนี้นะคะ พร้อมกัน อันนี้ขอยืนยันว่าสายขาว ถ้าสายดำไม่เหมาะ บอกเลยว่าเราไม่แนะนำนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นผ่านไปอีกหนึ่งเดือนละ ไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญ คุณจะได้จับงานจับเงินที่เป็นโอกาสใหม่ หนึ่งเหรียญมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกแล้วไพ่เปิดตามนั้น ไพ่เปิดตามนั้นนะคะ เก้าดาบนะคะ มันหมายถึงว่า energy ของคุณที่คุณจะต้องเจอเรื่องเนี้ย คือถามว่าคนเนี้ยที่คุณกำลังจะเขี่ยไปเนี่ย มีสิทธิ์กลับมาไหม มีสิทธิ์กลับมาไหม แล้วไงต่อ มีสิทธิ์กลับมาแล้วไงต่อ กลับมาต่อแต่ว่าคุณจะเอาตัวรอดได้ คุณจะเอาตัวรอดได้อย่างดีเลย ในลักษณะ energy นี้ไพ่ยังคงขึ้นมาดูว่าหนึ่งไม้คือคุณจะได้เจอคนที่ใช่ แสดงว่าการพกสัญลักษณ์เนี้ยให้ถือในระยะยาวได้เลย เพราะว่าหนึ่งไม้นี้คุณจะเจอใครอะขอดูดิความรักแท้คุณจะเจอใคร Two of Cups เห็นไหมสถานะขึ้นเห็นไหม คุณดูดิสถานะขึ้นชัดเจน The Magician เป็นคู่ที่มีความรู้เป็นนักวิชาการ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เก่งทางโลกแล้ว ตื่นรู้แล้ว สองถ้วยคือได้เจอเนื้อคู่ แสดงว่าสัญลักษณ์เนี้ยพกเนี่ยติดกันเนี่ย สามสี่เดือนพกไปเนี่ย คุณจะเจอและปลดล็อกเนี่ย ปลดล็อกและเก้าถ้วยเนี่ย คุณจะมี energy ที่ดีเหมือนชุบชีวิตให้ตัวเองเหมือนได้เกิดใหม่นะคะ กดติดตาม กดในตะกร้าเลือกสีชมพูกับสีขาวใส่ด่วน เพราะว่าการเปลี่ยนเบ้าพลังงานคุณและการตัดสินใจครั้งสำคัญมันมาแล้ว คุณไพ่เด็ดขึ้นแล้ว มันชัดเจนมากนะคะ กดในตะกร้าได้เลยค่ะ